กินน้ำแป๊บ สิงกินแล้ว แลกกันแลก ครับผมก็เมื่อกี้นะครับ คุกเข่า นะฮะเพลงนี้ก็ร้องกันมาจนเข่าถลอกกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ครับผมก็วันนี้ดีใจมากๆนะครับผมที่ทุกคนมาให้กำลังใจกันโหแน่นเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่อุตส่าห์ออกมาจากบ้านถึงแม้บางคนจะอยากมาเดินเล่นก็ตามนะครับผมแต่ว่ามาหยุดดูซีดีตรงนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับผมก็หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับผมก่อนอื่นขอขอบคุณ AEON เลยขอเสียงกรี๊ดให้ AEON ด้วยแล้ว เอ๊นะครับผมหวังว่า หวังว่าจะมีโอกาสดีๆได้มาเจอกับ AEON แล้วก็ทุกคนอีกนะครับผมก็วันนี้เพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายแล้วสายแดนขอให้เชิญลุกขึ้นมาเต้นหน่อยเลยแล้วก็บอกผมมาว่าคืนนี้อยากได้กี่ครั้งช่าง
Yes! You know who it is, baby. twenty ten. Yeah, right here for this shit. What?
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วว่า ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแอบฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้แต่อยากจะถามเธอ บอกมาอีก ที่ฉันบอกรักเธอ อยากบอกกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night จะไม่ได้อยู่คืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญได้ที่สุดเลยเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจ ไม่มีวันได้เจอแล้วฟังอยู่หรือฉันอาจ ก็ยังไม่รู้แต่อยากจะทำเธอร้องได้ร้องมา ฉันฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านคำก็ยอม สุดท้ายแล้ว ใครหน้าตาดีใครโสดกลับไปขอให้โชคดีขอให้ช่วยผมร้องเพลงต่อไปด้วย แล้วก็ผมขอดูสองมือเลยเฮ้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 ช่วยกัน บอกมาขึ้น อยากได้เฮ้เฮ้ถ้าฉันบอก อยากฟังกี่ one two three let's go อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านคำก็ยอม ขอบคุณครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะซีดีค่ะ
ครับ
อยากได้หลายครั้ง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อาเช็ดเหงื่อก่อนนะคะ